สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมซันนี่นะครับ วันนี้ไป ติดตามข่าวสารกันเหมือนเช่นเคยนะ ก็มีประเด็นเรื่องของ ข่าวจากสโมสรมาฝากกันนะครับ เริ่มที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนนะครับ ล่าสุดจัดการเซ็นสัญญากับเอริกเทนฮากนะครับ เป็นการต่อสัญญา สอง ปีครับ เป็นที่เรียบร้อยครับ ถึงปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ก็ จบสักทีนะครับ <laughs> เรื่องของข่าวอนาคตเอริกเทนฮาก ก่อนหน้านี้มีมีคือมีแนวโน้มจะโดนไล่ออกอยู่บ้างเหมือนกันนะ แต่ว่าล่าสุดก็บอร์ดบริหารเชื่อใจครับ เพราะว่าผ่านมา สอง ปีที่เทนฮากทำงานที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอ่ะ มีแชมป์ทุกปีนะครับ ฤดูกาลแรกพาทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพ ฤดูกาลล่าสุดพาทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ แม้ว่า จะพลาดการคว้าตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกก็ตามนะครับอ่ะเทนฮากอยู่แมนยูต่อนะครับ คุมต่อในฤดูกาลหน้า ขณะที่อาร์เซนอลกำลังจะมีข่าวดีนะครับ ล่าสุดเนี่ยเขา ได้ ติดต่อนะครับ เปิดโต๊ะเจรจากับโบโลญญาแล้วนะครับ ในการคว้าตัวริคาโด คาลาฟิออรี่นะครับปราการหลัง ตัวทีมชาติอิตาลีนะที่แบบว่าดังมากๆในยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับ คือก่อนหน้านี้คาลาฟิออรี่เนี่ยเป็นตัวที่ คือโบโลญญาจำเป็นต้องขายเพราะมันเนื้อหอมมากแล้วคือรั้งไม่อยู่นะครับ นักเตะกับอาร์เซนอลเนี่ยไม่มีปัญหานะครับคาลาฟิออรี่โอเคที่จะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับเหลือแค่สองสโมสร ตกลงเรื่องของรายละเอียดกันให้ได้นะครับ จริงๆแล้วมีทั้งอาร์เซนอลเชลซีแล้วก็ยูเวนตุสนะเป็นเป็นสามทีมที่สนใจหลักๆแต่ว่าโบโลญญานั้นไม่อยากจะขายให้กับยูเวนตุสนะครับ อ่าแล้วก็ระหว่างอาร์เซนอลกับเชลซีเนี่ยอาร์เซนอลก็ดูจะนำหน้ากว่านิดนึงนะครับ ก็ เดี๋ยวรอดูครับว่าว่าจะเจรจากันลงตัวหรือเปล่าแต่ว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับมาปิดท้ายที่เวสต์แฮมนะครับบรรลุข้อตกลงกับ มักซิมิเลียนคิลแมนนะครับกองหลังของวูฟแฮมตันวันเดอร์สครับค่าตัวสี่สิบล้านปอนด์ครับ นักเตะตกลงแล้วสโมสรสองทีม คุยกันรู้เรื่องแล้วนะครับกำลังมีการตรวจร่างกายแล้วก็เดี๋ยวน่าจะ อย่างเป็นทางการนะน่าจะ official ในไม่ช้านะครับเวสต์แฮมกับคิลแมนนะครับก็เป็นการเสริมทัพในยุคจูเลนโลเปเตกีนะครับนี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันได้ใหม่สวัสดีครับ